สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ รถเข้าใหม่สภาพสวยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหารถสีแดงสวยๆนะคะ เป็นรถ 5 ประตู แล้วก็เป็นตัว limited ด้วยนะคะ ต้องให้คันนี้เลยนะคะ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ตัว GLX นะคะ เป็นตัว Limited Edition เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ หาเลทผ่อนน้อยๆ สบายๆ แต่อยากได้ตัวท็อปสุดต้องให้คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมในความสวยด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็มีไฟ daytime ตรงนี้มาให้นะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะ เป็นสีแดงแบบผู้ดีมากๆเลยนะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในคมกระจกนะคะ แล้วก็กระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของหลังคานะคะ ด้วยความที่เป็นตัว limited หลังคาดำเลยนะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังค่ะค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังสวยๆแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ ด้านหลังค่อนข้างที่จะสวยมากๆ ต้องใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบ smart keyless ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเปิดรถได้ถึง 2 จุดเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างคนขับนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้าน็อตทั้งสองด้านนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะ ด้านหลังของมิราจถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้พื้นที่ในการใช้สอยนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะแยกได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์เล็กๆนะคะ ไว้ใช้ขับในเมืองนะคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็น่าสนใจเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมีที่วางของมาให้นะคะ ลูกค้าจำแยกพวกได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ของเขานะคะยางอะไหล่แม่แรงคันนี้คืออยู่ครบแล้วก็ยังคงสภาพเดิมไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถเข้าใหม่ที่ค่อนข้างสวยเลยนะ ลูกค้าไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะคะสำหรับคันนี้นะล้างตั้งขายได้เลยนะ เดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของระบบออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะว่าตัว limited ตัวนี้นะคะ มีระบบออปชันเสริมอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ ไปชมกันค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงว่าจะเป็นรถไซส์เล็กนะลูกค้าด้านในก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 934 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถควบคุมในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็การรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของออปชันความปลอดภัยนะคะ จะมีระบบกันลื่นไถลมาให้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะแอร์แบ็กมาให้ในส่วนของคู่หน้านะคะ ถัดมาในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะคะจะได้หน้าจอแบบ touch screen ไปเลยนะ ลูกค้ามีฟังก์ชันให้เล่นมากมายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะแอร์เป็นแบบ manual นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะด้วยความที่เป็น limited นะคะ ลูกค้าเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเดินด้ายด้วยสีแดง แล้วก็จะมีลวดลายในส่วนของสีแดงตรงกลางนะคะ ลูกค้าด้านในก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็กว้างขวางเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังนี้ไม่ต้องกลัวอึดอัดเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้คือเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะยืดขาหรือว่าสูง 170 ขึ้นไปนะคะ นั่งได้สบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์สำคัญของเรากันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเลขไมล์แน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะน็อตทั้งสองด้านไม่มีรอยไขเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะลูกค้านี่คือสภาพเข้าใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถเป็นปี 2018 ต้องเน้นย้ำเลยนะ ลูกค้าสำหรับคันนี้รอยสีเม็ดอาร์ตยังมีให้เห็นบ้างในบางจุดนะคะ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยสภาพค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีได้เลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะ จะมีเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือว่าจะติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราก่อนก็ได้นะคะ มีทั้งหมด 5 เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ ลูกค้า อัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ